วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเฉลยคณิต O-net ม สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ตอนที่หนึ่ง ข้อหนึ่งถึงข้อห้า โอเค ตอนที่หนึ่งเป็นปรนัยสี่ข้อนะครับ สี่ตัวเลือก นะครับจำนวน ยี่สิบ ข้อ ข้อละสี่คะแนน นะครับ มาดูข้อแรก สี่ยกกำลังยี่สิบ ลบสี่ลบสี่ยกยกกำลังสิบเก้าหารด้วยสองร้อยสิบหกเท่ากับเท่าใด โอเค เมื่อกี้กำลังเลือกปากกาอยู่ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ สี่ยกกำลังยี่สิบลบด้วยสี่ยกกำลังสิบเก้าไม่ใช่สี่ยกกำลังหนึ่งนะ อันนี้หลายคนจะเข้าใจผิด อ่ะ เคลียร์ตัวนี้ก่อน เคลียร์ตัวนี้ก่อน ส่วนด้านล่างสองร้อยสิบหกเดี๋ยวเราไปแยกตัวประกอบหาว่ามันคือเลขอะไรคูณกันถึงจะได้สองร้อยสิบหก นะครับ ตัวเนี้ยเคลียร์ นะสี่ยกกำลังยี่สิบลบสี่ยกกำลังสิบเก้าเนี่ย นะครับ เราปรับให้ดีกรีมันเท่ากันโดยยึดเอาดีกรีที่น้อยสุดเป็นตัวตั้งไว้ก่อนเลย ก็คือเปลี่ยนจากสี่ยกกำลังยี่สิบกลายเป็นสี่ คูณด้วยสี่ยกกำลัง สิบเก้า นะครับ อาศัยการ แยกเลขยกกำลังออก ลบด้วยสี่ยกกำลังสิบเก้า มันหมายความว่าสี่เท่าของสี่ยกกำลังสิบเก้าลบกับหนึ่งเท่าของสี่ยกกำลังสิบเก้า มันก็จะต้องเหลือสามเท่านะครับ นะคิดได้ได้เลย มันจะเหลือสามเท่า นะของสี่ยกกำลังสิบเก้าคิดอย่างนี้มันจะง่าย เนี่ย สี่เท่าเห็นไหมครับสี่เท่า ลบด้วย หนึ่งเท่ามันต้องเหลือสามเท่า นะหารด้วยสองร้อยสิบหกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสองร้อยสิบหกก่อน เอาหนุ่มนี้แล้วกันสองร้อยสิบหกนะครับ หารสั้นไปเรื่อยๆคิดว่าก็คงจะเจอนะ หนึ่งร้อยแปด เอาสองหารอีกได้ห้าสิบสี่ ถ้าเอาสองหารอีกได้ยี่สิบเจ็ดอ่ารู้แล้ว ถ้าได้ยี่สิบเจ็ดเนี่ยรู้เลยยี่สิบเจ็ดก็คือสามกำลังสามส่วนตัวนี้ก็คือสองคูณกันสามตัวก็สองกำลังสาม อ่ะแยกได้แล้ว สองกำลังสามคูณสามกำลังสาม นะครับ นี่ก็เขียนไล่กันมาเรื่อยสองกำลังสามคูณสามกำลังสาม นะลบกันเนี่ยเดี๋ยวก็ตัดกันนะเนี่ย ตัดกันได้นะเนี่ย สามกำลังสามเนี่ย ตัดอ่ะสามตัดกับสามกำลังสามนะครับพอไป ได้สามกำลังสองตัวเนี้ย ส่วนสองกำลังสามไปตัดกับสี่ยกกำลังสิบเก้า ก็ได้ครับแต่ต้องแปลงก่อนนะ สี่ยกกำลังสิบเก้าเราก็แปลงเป็นสองยกกำลังสอง นะครับทั้งหมดยกกำลัง สิบเก้า ส่วนด้วยสองกำลังสาม คูณกับสามกำลังสอง นะครับ สังเกตนะว่าคำตอบเนี่ย เนี่ยคำตอบไม่มีตัวไหนเป็นเศษส่วนเลยนั้นแสดงว่าสามกำลังสองเนี่ยต้องขึ้นไปอยู่ด้านบนนะ เนี่ยครูเดาได้เลย มันต้องขึ้นไปอยู่ด้านบนถ้าสามกำลังสองขึ้นไปอยู่ด้านบนมันก็ต้องเป็น เครื่องหมายตรงกันข้ามก็คือสามยกกำลังลบสอง นะครับอันนี้ต้องระวัง ส่วนตัวนี้สองยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสิบเก้าก็กลายเป็นสองยกกำลังสามสิบแปด เอาสองคูณสิบเก้าเลย นะส่วนด้วยสองยกกำลังสาม คูณด้วยสามยกกำลังลบสองเมื่อกี้ นะข้อไหนมีสามยกกำลังลบสองเนี่ยมีอยู่สองข้อ สามสิบแปดหักออกสามเหลือสามสิบห้าได้แล้วคำตอบ สองกำลังสามสิบห้า คูณด้วยสามยกกำลังลบสอง นี่คือคำตอบ นะครับตอบข้อที่หนึ่งนั่นเอง โอเคต่อไปมาดูข้อสองจำนวนในข้อใดมากที่สุด จำนวนในข้อใดมากที่สุดอันนี้ ดูตัวฐานนะครับสอง สาม สี่ เก้า นะแล้วก็ไล่ดีกรีไปเรื่อยๆ ก็อันดับแรกพยายามทำให้ฐานเป็นจำนวนเฉพาะก่อน นะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาสองเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว นะสามก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ไม่มีปัญหา มาดู ช้อยที่สามเนี่ย เปลี่ยนให้เป็นสองนะครับจากเลขสี่เปลี่ยนเป็นเลขสอง ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ยกกำลังแปดอีกทีหนึ่ง สองกำลังสองทั้งหมดกำลังแปด กลายเป็นสองยกกำลัง สิบหก นะเศษเลขชี้กำลังซ้อนกันเอามาคูณกันเห็นไหมครับว่าข้อที่หนึ่งนั้นตกไป ตัดทิ้งเลยเพราะว่าสองยกกำลังสิบหกมันต้องมากกว่าสองยกกำลังสิบสองอยู่แล้ว ต่อไปเก้ากำลังสี่ก็คือสามยกกำลังสอง ทั้งหมดกำลังสี่ มันก็จะได้สามยกกำลังแปด เห็นไหมครับว่าข้อสองนี้ตัดทิ้งเลย ข้อสองเป็นสามกำลังเจ็ดนะคราวนี้เรามาเลือกดูระหว่าง เห็นไหมครับว่า สองยกกำลังสิบหกกับสามยกกำลังแปด ใครมากกว่ากันซึ่งไม่ต้องไปดูตัวนี้ก็ได้ครับไม่ต้องไปดูสองยกกำลังสิบหก เทียบย้อนกลับไปดูตัวเดิมครับตัวเริ่มต้น เพราะว่าดีกรีมันเท่ากันแล้วครับ เนี่ยดูดีกรีมันเห็นไหม สี่กำลังแปดกับสามกำลังแปดดังนั้นสี่ยกกำลังแปดก็ต้องมากกว่าสามยกกำลังแปดอยู่แล้วเพราะว่าฐานมันมากกว่า นะครับข้อที่สองนี้ นะครับ ดู เลข ดูฐานนะครับนะในกรณีที่เลขชี้กำลังมันเท่ากัน นะครับ เลขชี้กำลังเท่ากัน เท่ากัน ถ้าเลขชี้กำลังเท่ากันก็ให้ดูที่ ดูฐานนะครับ เลขชี้กำลังเท่ากันดูฐานขออภัยนะครับลายมือเพิ่งหัดเขียนจริงๆนะครับ อ้าวข้อต่อไป ข้อสาม รากที่สามของจำนวนในข้อใดเป็นจำนวนเต็ม รากที่สามในจำนวนข้อใดเป็นจำนวนเต็ม นะครับอันนี้ก็หมายความว่าเมื่อถอดรากที่สามออกมาแล้วมันไม่เป็นทศนิยม นะมาดูตัวแรกก่อน สองจุดเจ็ด นี่ถอดออกมายังไงก็เป็นแน่ๆแหละนะครับก็จัดรูปก่อนนิดนึง นะจัดให้เป็นยี่สิบเจ็ดครับ แล้วคูณด้วยสิบยกกำลังสิบหกแทน เห็นไหม เนี่ยจัดอย่างเงี้ย ยี่สิบเจ็ดมาจากไหนก็ดึงเลขสิบจากสิบยกกำลังสิบเจ็ดเนี่ยเอามาใส่ใน สองจุดเจ็ด นะครับกลายเป็นยี่สิบเจ็ดนั่นเองแล้วหา รากที่สาม หารากที่สามเนี่ยยี่สิบเจ็ดมันจะหลุดหลุดออกมาก็คือสามนั่นเอง ส่วน รากที่สามของสิบยกกำลังสิบหกเนี่ย ไม่หลุด เพราะอะไร ก็คือถ้าเอาคิดง่ายๆก็คือเอาสามไปหารสิบหกมันไม่ลงตัวนะครับถ้าไม่ลงตัวก็แสดงว่า ถอดไม่ได้หรือถ้าถอดได้ก็เป็นอัตตกยะ นะครับเป็นทศนิยม นะครับก็ไม่ลงตัวนั่นเองไม่ใช่จำนวนเต็มโจทย์อยากได้จำนวนเต็ม นะครับข้อนี้ก็ไม่ใช่ ส่วนข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมทำให้เป็นยี่สิบเจ็ด ก็ลดดีกรีลงจากสิบกำลังสิบหกเหลือสิบกำลังสิบห้า แล้วก็หารากที่สาม เห็นไหมครับหารากที่สามปั๊บเลขยี่สิบเจ็ดก็จะหลุดออกมาก็จะเหลือสาม ส่วนสิบยกกำลังสิบห้าเนี่ย สิบห้ากับสามหารกันได้นะครับ นะได้สิบยกกำลัง ห้านั่นเองอันนี้ผ่านครับ สามคูณสิบกำลังห้าก็คือ สามแสน นั่นเองเป็นจำนวนเต็มผ่านดังนั้นข้อสองเป็นคำตอบ ส่วนอีกสองข้อที่เหลือก็ลองถอดดูก็ได้ครับ นะมันก็จะได้เป็นยี่สิบเจ็ดเหมือนกันแต่ว่าคูณด้วยสิบกำลังสิบสี่ ก็ไม่ลงนะครับมันจะได้สาม คูณด้วย รากที่สามของสิบยกกำลังสิบสี่ ถอดไม่ได้นั่นเอง นะครับข้อสิบสี่ก็เหมือนกันในทำนองเดียวกัน นะครับเขียนให้ดู รากที่สามของยี่สิบเจ็ด คูณสิบยกกำลังสิบสาม สิบสามกับ สามก็หารกันไม่ลงตัวนะครับ ดังนั้นก็จะได้เป็นสามคูณด้วย รากที่สามของสิบยกกำลังสิบสามมันเอง นะครับก็ใช้ไม่ได้นะข้อสามก็ใช้ไม่ได้คำตอบก็คือข้อสองนั่นเอง ต่อไปมาดูข้อสี่ถ้า m เท่ากับห้าคูณหกคูณเจ็ดคูณแปดคูณเก้าคูณสิบและ n เท่ากับสิบยกกำลังสามแล้วจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร m และ n ลงตัวเท่ากับเท่าใดก็คือให้หาหรมนั่นเองนะครับข้อนี้เนี่ยหาหรมเราก็ตั้งเลยครับห้าคูณหก คูณเจ็ด คูณแปด คูณเก้า คูณสิบแล้วก็ตามด้วยอีกสิบกำลังสาม แล้วก็ หารสั้นนะครับ หารสั้นยาวเลย <laughs> เป็นหารสั้นที่หางยาวมาก เอ่อเอาแม่อะไรดีเอาแม่สิบแล้วกันนะสิบก็หารสิบได้ลงตัวนะตัดกับตัวนี้ได้นะครับเหลือสิบกำลังสอง ส่วนตัวนี้ก็จะเหลือห้า หก เจ็ด แปด เก้านั่นเอง เอาแม่อะไรดีรอบนี้ น่าจะ แม่สิบได้นะ นะครับแม่สิบได้ เอาแม่สิบได้ สิบตัดกับห้าแล้วก็ไปตัดกับ กับหกก็ได้เหลือสาม นะครับเอาแม่สองมานะครับ คือ ห้าเอาไปตัดสิบยังเหลือสองอยู่แล้วเอาแม่สองมาตัดกับหกอีกเหลือสามนะครับแล้วสิบก็มาตัดกับสิบกำลังสองตัวนี้ก็เหลือสิบนั่นเอง ข้างล่างนี้นะครับ แป๊บนึง ขออนุญาตลบตรงนี้ก่อน โอเค คราวนี้ข้างล่างก็เหลืออะไรเหลือสามคูณเจ็ดคูณ แปด คูณเก้านะครับ เนี่ย เท่าที่ดูแล้วสามก็คี่เจ็ดก็คี่เก้าก็คี่ก็คงจะเหลือเลขสองนะครับที่จะตัดกับแปดได้ ส่วนเลขสองก็จะตัดกับสิบได้เหมือนกันเลขสี่ใช้ไม่ได้ นั้นก็จะเหลือเป็นสามคูณเจ็ดคูณสี่คูณเก้าตัดกับสิบอีกก็เหลือห้านะครับ หมดหรือยัง สามเจ็ดสี่เก้าห้าเป็นจำนวนเฉพาะโอเคจบแล้วนะครับดังนั้นหรมนะครับ ก็คือสิบคูณสิบคูณสอง สิบคูณสิบคูณสองก็กลายเป็นสองร้อยนั่นเอง นะครับ หรมของข้อนี้ก็คือ สองร้อย นะครับคือช้อยสามนั่นเอง ต่อไปมาดูข้อห้าอัตราส่วนของเงินเดือนแจ๋วต่อเงินเดือนของพิน ต่อเงินเดือนของ โต้งนะครับเป็นสี่ต่อสองต่อเจ็ดนะมีแจ๋วมีพินมีโต้ง นะถ้าพินได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วโต้งได้เงินเดือนมากกว่าแจ๋วกี่บาท โต้ง สุดท้าย เนี่ยเลขเจ็ดเนี่ย ได้มากกว่าแจ๋วแจ๋วก็คือคนแรกก็คือคนที่เป็นเลขสี่ สี่ส่วนกับเจ็ดส่วนเขาถามว่ามากกว่ากันกี่บาทเนี่ย คิดง่ายๆเลยนะครับเอาเจ็ดส่วนของโต้งเนี่ยไปลบนะครับเอาตั้งไว้แล้วก็ลบออกด้วยสี่ส่วนของแจ๋ว นะเจ็ดลบสี่ เหลือกี่ส่วนเหลือสามส่วน นะครับ นะเราก็คิดอย่างนี้ก็ได้ครับคนกลางเนี่ยเขาให้เงินมาครับก็คือ หมื่นห้าพัน คนกลางก็คือพินพินมีเงินเดือน หมื่นห้าพัน หมื่นห้าพัน คิดเป็นสองส่วนแสดงว่าถ้าหนึ่งส่วน เทียบง่ายๆเลยหนึ่งส่วนมันก็คือ เงิน หมื่นห้าพัน หารสองนั่นเอง มันก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย นั่นเอง นะครับ ส่วนโต้งมีเงินเดือนมากกว่าแจ๋วกี่บาทก็พอดีเลยครับคิดเป็นส่วนเมื่อกี้เราคิดทิ้งไว้สามส่วน หนึ่งส่วนคิดเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ดังนั้นถ้าสามส่วนคิดเป็นเท่าไหร่ล่ะก็เอา เจ็ดพันห้าร้อย ตั้ง นะครับแล้วก็คูณด้วยสาม นะครับมันก็จะได้ สองหมื่นสองพันห้าร้อย อันนี้ คูณในใจลองดูนะครับสามศูนย์ได้ศูนย์ สามศูนย์ได้ศูนย์ สามห้า สิบห้า สี่ห้าทดหนึ่ง สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ดก็เป็นยี่สิบสองโอเคคำตอบคือ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท นั่นเองตอบช้อยหมายเลขหนึ่ง นะครับ